สวัสดีครับ วันนี้ก็พามาดูวิธีการแก้ปัญหายางเรเดียนยางมันซึมนะครับ ของลูกค้า มันจะมีซึมได้อยู่ 3-4 อย่างนะครับ อย่างแรกก็คือทางจุ๊บลมครับ เนี่ย ทางลูกศรมันกับตรงนี้ ทางจุ๊บเลสทางนี้ครับ อย่างที่3เนี่ยครับขอบมันเนี่ย อันนี้คือเป็นขี้กากแล้วมันไม่เรียบเนียนนะครับ รอยเขาเปลี่ยนมาแล้วไม่ยอมทำให้ลูกค้าเนียนๆนะครับ ต้องขัดด้วยกระดาษทรายนะครับ ขัดด้วยกระดาษทรายแล้วก็พ่นสีสักนิดนึง เพื่อให้เป็น ซีลสักหน่อย หรือว่าการยึด เป็นกาวยึดติดเนี่ยครับ อย่างที่2ครับของไอแล้วก็ อย่างที่4นะครับก็คือรั่วทาง โดน เหล็กหรือว่าตะปูแทงเข้าไป แต่ที่ผม สันนิษฐานตอนแรกก็คือเนี่ยนะครับก็คือ ขอบมันเนี่ย มันรั่วตรงขอบเพราะว่าผมไปตรวจสอบแล้วมันก็ เอาไปถ่วงน้ำดูแล้วก็คือ มันรั่วทางขอบนะครับแล้วก็เนี่ยครับขนมัน เวลาประกอบเนี่ย เขาจะไม่ยอมตัดขนเลย จะมีขนของมันเนี่ยให้เราตัดออกให้หมดนะครับ ตัดออกเพื่อจะได้มันพับอย่างเงี้ย ถ้ามันพับอย่างเงี้ย บางทีลมมันออกทางนี้ได้ ก็ทำให้ซึมได้นะครับ เนี่ยครับแต่ปัญหาหลักๆของมันเนี่ยครับ ขอบ เปลี่ยน ยางเรเดียนใหม่ให้ลูกค้าต้องทำการขัดขอบนะครับขัดกระดาษทรายขัดให้ละเอียดเนียน แล้วก็เสร็จแล้วก็พ่นสีครับทิ้งไว้สักครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงนึงครับก็ทำการประกอบก็เติมลมคราวนี้ก็อยู่หนึบเลยครับ นู่นครับตลอดอายุการใช้งานเลยครับ หลังจากที่ทำการขัด ด้วยกระดาษทรายในน้ำครับจะเป็นอย่างนี้ครับ ก็ตากให้แห้งสักหน่อยแล้วก็ เอาเบนซินล้างก่อนครับก่อนจะพ่นสีครับเอาผ้าชุบเบนซินนะครับแล้วก็ถูให้มัน ผิวสะอาดเผื่อมันมีคราบน้ำมันติดนะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการพ่นสีครับ ถ้าเป็นสีใกล้เคียงแล้วก็ไม่ต้องมาปิดตรงนี้ก็ได้นะครับแต่ถ้าเป็นสีดำสีอะไรเนี่ย ให้เราเอา ถุงยางปิดก็ได้ครับ กระดาษปะปิด ไม่ให้มัน โดนชุดสีเดิมมันนะครับ หลังจากเราทำความสะอาดเสร็จแล้วก็ทำการพ่นสีครับแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงก็ได้ครับครึ่งชั่วโมงหรือว่าชั่วโมงก็ได้ครับ นี่ผมเอาสีใกล้เคียงครับสีทองเหมือนกัน พ่น จะได้ไม่ ล้อแม็กจะได้ไม่มีสีแปลกปลอมนะครับ ทิ้งไว้20นาทีหรือว่าครึ่งชั่วโมงหรือว่าชั่วโมงก็ได้ครับเราก็ค่อยประกอบมัน แค่นี้แหละครับ